สบายดียามแลงเนาะ เพราะว่าเฮาเป็นเวลานี้ก็เวลาจักโมง 5 โมง 1 นาทีเนาะ เฮาก็เป็นเวลาที่เฮามาแต่เลี้ยงควาย เฮาก็ได้ไปพ้อปลาข่อนเนาะพี่น้อง เฮาก็ได้เอาปลาข่อนมาเลย มีทั้งปลาโลด ปลาเข็งพี่น้อง ปลาดุก นี่เลยพี่น้อง ปลาที่เฮาได้มา ปลาเข็งก็บ่ใหญ่ดอก เฮาก็สิปล่อยลงหนองไว้กินยามแลงเนาะ ปลาโลดเฮาก็สิเฮ็ดแห้งไว้พี่น้องเอ้ย ตัวตายตัวยังเลยเนาะ เฮ็ดแห้งไว้ ตอนนี้ก็พายุกำลังเข้าพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าฝนสิตกหรือบ่เนาะ ตอนนี้พายุมาแล้ว ลม เบิ่งอาการบ่เป็นตาตกดอกพี่น้อง พายุเข้า มาเบิ่งปลากันเนาะพี่น้อง ปลาเพิ่งเอาขึ้นมาใหม่ๆ หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย ปลาดุกปลาเข็ง หลาย หลายแฮง เอามาจะเวียง นี่ปลา สิเทให้เบิ่ง พี่น้อง เบิ่งเด้อ เบิ่งนำกัน หลายอีหลี มีแต่ปลาเด้อพี่น้องเอ้ย
มันสิออกให้ฟัง
ข้างล่างปลาซิวล้วนๆ เบิ่งนี่พี่น้อง ปลาซ่อนบ่ ปลาน้ำขอน ปลาน้ำขอน
ปลาดุกหลายอยู่
มันสิปักมือ
เอาถังมาเนี่ย ถังน่ะ ถังปลาโลดค่ะ
ปลาโลดปลาหลาด
ในหม่องล้างจานค่ะ
ปลาโลด
น้อง พี่น้อง ปลาคอ
เออ นี่ปัก
ปิด